มาเที่ยวเชียงใหม่มาพักที่โรงแรม PURAMA Chiang Mai มาเบิ่งห้องกันเนาะตอนเนี้ย ห้องนอนแบบ ใหญ่สุดๆเลย เนี่ยห้องนอน ส่ำกับบ้านหนึ่งหลังเลย ถ้ามาเที่ยวเชียงใหม่แนะนำมาที่ PURAMA มีที่นอนกว้างขวาง มีห้องครัวเป็นของตัวเอง อ้าว ลูกค้าคนนั้น ทำมันเลย พรีเซนต์หน่อยดิ
อ๋อ อันนี้เป็นโรงแรมขนาดใหญ่นะครับอยู่ที่เชียงใหม่นะครับ แล้วก็วิวเขาบอกว่าสวยมาก มีสองวิว วิวในเมืองแล้วก็วิวดอยสุเทพนะครับ
แต่ตอนนี้อาจจะเจอแสงน้อยหนึ่งเนาะ ถ้าไปเปิดเมือง แต่ไปเมืองกันดีกว่า
ดูดิ
อาจจะเจอแสงน้อยนึง เดี๋ยวจะพาขึ้นไปเมืองสระลอยน้ำอีกอะเนาะ
โอ้
แต่ตอนนี้มาเมืองวิว ตอนนี้อาจจะแบบ
โอ้เมย่าสวยสวย
แสง
มันเป็นห้างเมย่าตอนอันนั้นเป็นนิมาน
อือฮึ
นู่นดอยสุเทพอยู่ข้างบน
น่าเห็นวิวเชียงใหม่เลยนะเนี่ย